five minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน ห้า นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำคืนนี้กันครับ ก่อนอื่นนะครับ ในวันนี้นะ ราคาทองคำนะครับ ก็ขึ้นมา all time high อีกแล้วนะครับ และเป็นราคาสูงสุดแบบตลอดกาลเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ภาพรวมให้นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ก่อนที่จะปิดตลาดครับ ก่อนอื่นเนาะราคานะครับก็ได้มีการเบรกเนาะนะครับแนวต้านนี้นะครับแนวต้าน สองพันสามร้อย กว่าๆไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเป็น all time high เดิมนะครับอ่าแล้ว อาร์ เอส ไอ นะครับตอนนี้เขาได้มีการยกตัวสูงขึ้นนะครับ ไม่เป็น bearish divergence แล้วนะครับ เพราะว่า อาร์ เอส ไอ ตรงนี้ต่ำกว่าที่จุดนี้แล้วนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเขาอาจจะขึ้นต่อไปได้นะครับ ก็มองเป็นภาพใน convergence นั่นเองสำหรับ time frame day นะครับ ตอนแรกผมคิดว่าเมื่อเช้าเนาะ เมื่อวานเนี่ยแท่งเทรนนะครับ เป็นแท่งสีแดงนะครับ อาจจะมีการกลับตัวลงมาก็ได้นะ แต่ท้ายที่สุดนะครับ ตลาดเฉลยออกมานะครับว่าเขาอยากจะไปต่อนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างอขอย้อนกลับมานิดนึงนะครับ ก็คือเมื่อเช้าผมให้แผนไว้นะ นั่นก็คืออ่าเนี่ยราคานะครับมีโอกาสที่จะย่อมาบริเวณแนวรับนี้ได้นะครับ ก็คือ สองสองหกหก สองสองหกเจ็ด นะ ในช่วงนี้นะครับ ซึ่งราคาก็มาจริงๆนะครับ ก่อนที่จะมีการดีดตัวกลับขึ้นไปเนาะซึ่งตอนแรกนะครับผมคิดว่าน่าจะดีดกลับไปแค่บริเวณนี้ สองสองแปดห้า นะครับ แล้วก็อาจจะมีการย่อตัวลงมาได้นะครับ แต่ท้ายที่สุดนะ ราคาก็กลับตัวขึ้นไปในโซนบนเลยนะครับเดี๋ยวเราอัปเดตให้นะครับว่าเป้าหมาย target ถัดไปของเขานะครับ จะเป็นที่ราคาใดนั่นเองนะครับ เบื้องต้นเนาะตอนแรกผมให้โซนนี้เลยนะครับ ก็คือโซนนี้แหละราคาปัจจุบันตอนนี้นะครับ คือ สองสองสองห้า สองสองสองหก นะครับ จนถึง สองสองเก้า นะครับ เป็นแนวต้านนะครับฟิโบนัชชีที่เราจับไว้นะ จะอยู่ประมาณช่วงนี้นะครับ ราคาจะมีการปรับตัวหรือย่อตัวได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเราคงต้องติดตามกันต่อไปนะว่าจะย่อได้จริงหรือไม่นะครับ ส่วนอีกเป้าหนึ่งนะที่ผมให้ไว้ล่วงหน้าเลยครับ คือ สองสามห้าศูนย์ นะครับ แล้วถ้าถ้าถามว่าทำไมถึงว่าคิดอย่างนี้ทำไมถึงเป็น สองสองสองเก้า สอง สองสามสองเก้า อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเราใช้ Fibonacci เนาะตัวนี้นะครับ ก็คืออ่า retracement นะครับ จับ swing high to swing low นะครับอ่า swing high to swing low เนาะเราก็จะได้เป้า target ของเราออกมานะครับ ก็คืออยู่ช่วงนี้แหละนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนาะอยู่ที่ สองสามสองแปด สองสามสองเก้า นะครับเพื่อนๆ อาจจะไม่ได้เป๊ะเนาะเลขโซนหนึ่งคือโซน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สองสามสี่ศูนย์ นะครับ ก็คือเป็น range ประมาณนี้ สองสามห้าศูนย์ นะครับ เป็นเลขจิตวิทยาสวยๆ นะครับ ก็มีโอกาสที่จะขึ้นไป test และย่อตัวลงมาได้นะครับ แต่ถ้าเขาจะไปต่อนะ สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สองสามหกห้า นั่นเอง อันนี้นะครับก็คือมุมมองภาพรวมในค่ำคืนนี้นะครับ ส่วนแนวรับนะครับจะอยู่ที่บริเวณใดนะครับ เดี๋ยวมาตีเส้นให้ดูกันนะกันนะ ว่าที่จุดไหนน่าจะเป็นแนวรับได้นะสำหรับคนที่อยากจะรอย่อ buy นะครับ อ่ะรอย่อ buy นะครับก็ ผมขอเปลี่ยนลูกศรนิดนึงนะครับถ้าจะย่อ buy นะครับตอนนี้จากแนวต้านนะครับต้องกลายมาเป็นแนวรับแล้วนะครับตรงนี้อาจจะเป็นจุดที่เพื่อนๆอาจจะรอย่อแล้ว B ขึ้นไปได้นะย่อ buy ขึ้นไปได้นะครับคือสองสามศูนย์เจ็ดนะครับสองสามศูนย์แปดโดยประมาณนะ นะครับเพราะว่าตรงนี้นะครับเป็นแนวต้านตรงนี้ก่อนเนาะส่วนข้างบนตรงนี้นะครับไม่มีจุดไหนเลยนะคือเขาขึ้นไปแบบโล่งๆนะเพราะฉะนั้นเขาจะไม่มีการเซต อ่าแนวรับไว้นะครับแนวรับเนี่ยเราจะมาเจอได้ที่สองสามศูนย์หก สองสามศูนย์เจ็ดเลยนะครับสำหรับคนที่จะรอย่อ buy เนาะอืม อีกจุดหนึ่งเนาะถ้ารอเราเนี่ยก็คือเป็นผมแนะนำเป็นสองสองแปดห้าเหมือนเดิมเนาะแต่เบื้องต้นเอาเท่านี้ก่อนนะครับสองสามศูนย์หกนะครับสำหรับใครที่อยากย่อ buy เนาะ อ่าสำหรับใครที่อ่า จะ sell เนาะก็แนะนำเป็นโซนบนไปเลยนะครับคือสองสามห้าศูนย์เนาะแล้วก็ sell ลงมาได้สักระยะหนึ่งนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าเทรนขาขึ้นเขาแข็งจริงแข็งแกร่งจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นไม่แนะนำให้สวนเทรนนะครับและนี่ก็คืออัปเดตประจำค่ำคืนนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าวันจันทร์นะมีอะไรพิเศษนะครับก็จะมาอัปเดตให้นะครับและขออภัยด้วยนะครับที่คลิปเมื่อเช้าไม่มีเสียงนะ ขอโทษทุกคนด้วยนะครับและใครที่ยังไม่มีกลุ่มพูดคุยนะครับหรือว่าอัปเดตแผนเนี่ยก็สามารถแอด ไลน์ Duotrader Official มาได้เลยนะครับใต้ description นี้เลยรวมถึงในกลุ่มนะตอนนี้เราก็มีกลุ่ม Open Chat ด้วยนะครับเป็นคำสั่งเพื่อนๆคลิกเข้าไปเนี่ยใน Line Official เราก็จะเจอนะครับคำสั่ง Line Open Chat รวมถึงวิธีการนะครับเข้ามาติดตาม Signal ของ Duotrader ได้แบบฟรีๆในช่วงนี้อีกด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับในวันจันทร์สวัสดีครับ